เราจะขึ้นห้องเด็ก ดูสิว่าเป็นนี้ รักอันนี้ตรงไหม ตรงอยู่นะ
ไปทางไหนนะ
ไปทางไหนครับไปไหนครับ
ไปชั้นสาม ชั้นสามไปทางนี้ได้
ผู้รับท่าน
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะเชิญค่ะ <laughs> ส่งเข้าห้องนี้
เอาบิ๊กไบค์เลย
ของเหมือนพี่ใบเลย เท่ากันกับพี่ใบ น่าจะ4 ขวบเท่ากัน ของพอกับพี่ใบ ปานไม่ต้องสนใจว่าหลานเราดูของมีเดียว
นี่ถ่ายวิดีโอ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะคะวันนี้คุณครูชาคริตและก็นิพาพรนะคะได้มานมัสการพระเจ้านะคะและเราได้ต้อนรับพี่น้องที่หน้าประตูใหญ่เพื่อจะเข้าไปนมัสการพระเจ้านะคะเช้าวันนี้ก็เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านที่จะมาเข้าร่วมนมัสการกับทางคริสตจักรพระสัญญานะคะก็เรียนเชิญเลยนะคะถ้าพี่น้องท่านใดที่มีภาระใจในปัญหาในทุกสิ่งก็ขอพึ่งไว้ที่พระเจ้านะคะพระเจ้าจะนำทาง ชีวิตของเรานะคะให้เราผ่านปัญหาทุกสิ่งไปได้นะคะที่เราเผชิญอยู่ในเวลานี้6 วันเต็มๆที่เราไม่ได้มานมัสการพระเจ้าแล้ววันนี้เรามีอะไรที่จะพูดกับพระองค์มีอะไรที่จะร้องทูลกับพระองค์ก็เป็นวันที่ดีนะคะเป็นวันสะบาโตวันนี้นะคะที่พี่น้องจะได้ร้องทูลกับพระองค์นิพาพรขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ไปไว้ในห้อง
ฮะ ไว้ที่เรานั่ง ครับผมโอ้โห เอาไปไหนครับ เอาเชิญครับเอาห้องเด็กครับครับเชิญครับลูกไปเลยครับ ค่ะ ค่ะก็ พี่น้องท่านใดนะคะ ที่จะร่วมนมัสการกับทีมลูกทุ่งคริสเตียนก็เรียนเชิญเลยนะคะขอเจ้าอวยพรค่ะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนะพ่อไว้ตรงนี้
แม่บอกว่าเอาไว้ให้เราให้ทีมงาน
โอ้เลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณพระเจ้าค่ะ ว่าแล้วทำไมท่านเอามาวางโป๊กไว้ให้เรา
แล้วเอาไปให้ไปวางในห้อง
มีข้าวอะไรไม่รู้ด้วยครับแล้วทีมงานเราขอบคุณพระเจ้าค่ะที่เราก็เอาไปบ้านสักเราก็ไปบ้านแค่น้ำหอมได้ที่เราแจก ค่ะ วันนี้เด็กๆมา
วันนี้มีซ้อมใช่ไหมคะ
วันนี้อ๋อวันนี้มีซ้อมค่ะคุณครูเด็กๆไม่มา
อยู่ข้างบนหมดแล้วค่ะ
เข้ามาเลย
เมื่อกี้เด็กไปเอาพระคัมภีร์ไปอ่านกันฝึกอ่าน
อ๋อค่ะคุณครู ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญด้านในเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญด้านในค่ะ
พี่พอมีหนังยางเหลือไหม
อุ้ยหนังยางเหรอ
หนูทำหนังยางหายไปไม่เป็นไร
ไม่มีค่ะไม่มีเนาะไม่มีเลยค่ะ
หนูมีหนังยางแล้วผมเหลือไหมนะ
สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะลูกพระเจ้าอวยพรนะคะเข้าห้องเรียนไหมคะ ไม่เข้าเหรอเข้าโรงเรียนไหมคะเด็กๆเข้าโรงเรียนไหมคะสวัสดีค่ะเด็กๆเข้าโรงเรียนไหมลูกไม่ค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะนู่นเลยค่ะข้างหน้าเลยค่ะเชิญเลย ค่ะ ได้ไหมคะน้อง
พอดีของหนูพี่พรยังอยู่ในกระเป๋าข้างล่าง
จ้ะจ้ะ
นี่เราไม่ได้เอามาด้วย
อ่าจ้ะ
เล็บ
ฮะ
เล็บ บทสวดนะ
อ๋อเออเราขึ้นมาดิเราขึ้นมา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญท่านในเลยค่ะพระเจ้าอวยพร สวัสดีค่ะ เชิญท่านในเลยค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ ลืมใช่ไหม
เออ
เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพร สวัสดีครับสบายดี เมื่อมาครั้งนี้รู้สึกเบาลง
โอ้ย